โอเค ไปต่อ กลับไปที่เดิม เดี๋ยว เก็บทีละศพเลย คุยครับคุย หรือว่าต้องจ่ายเงินให้มันอีก เอาไปเลย เอาไปให้หมดเลย
Formidable! I knew you were the one for the job. Take a chair. I'll serve you up another victim. Tout de suite.
เหยื่อต่อไป
Well, I don't know.
พูดอะไร
Okay.
มาโอคงโอเค หัวแตกแน่ 2,800 โอ้ มาสนุกว่ะ เอ้ย เอ้ย ก็ผิด เดินไปไหนแล้ววะ อันแน่ อยู่ในห้องน้ำหญิงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ปิดได้ไหม อ๋อ เราจะเอา จะเล่นแบบ เอา เฮ้ย เงินอยู่นี่อ่ะ เงินครับ เงิน กระเป๋าเงินตกอ่ะ เอาดิ เฮ้ย หยิบดิ กระเป๋าเงินตก ทำไมมึงฉลาด ทำไมมึงไม่หยิบ ไปหยิบเลย ไปหยิบเงินเลย กูไม่เห็น กูไม่เห็น ไปดิครับ ติดฉลาดเลย ไปก็ได้ มึงไม่เห็นจริงๆอ่ะนะ ไม่เห็นจริงเหรอวะ กดแม่งเลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น กูไม่รู้นะ โอเค ต่อ ต่อ
Formidable! I knew you were the one for the job. Take a chair. I'll serve you up another victim. Tout de suite.
Anyway, things are going to go, only going to go like this. You know, all wrong, every single time.
เราฆ่าด้วยไม้สนุกดีกว่า
Hey?
มาเล่นกันเล่นสนุกกัน ไม่มีกล้องไม่มีกล้องไม่มีกล้อง หยิบแล้ววิ่ง
Formidable! I knew you were the one for the job. Take a chair. I'll serve you up another victim. Tout de suite.
ทำไมมันโง่จังตายทีละคนทีละคน ตอนนี้ฆ่าด้วย นี่ดีกว่า ไม่เอาไม้นวดแป้ง ฆ่าให้เร็วมันบอกให้ฆ่าให้เร็ว มีซูมด้วย เปิดดีครับ โอเคมึงล่วงแน่ เอามาเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้ ตายตายไม้ด้วยแป้งตี เปิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Formidable! I knew you were the one for the job. Enough, my greedy little friend. Les flics. The guards are getting suspicious. Huh? What was that? Hey?
อะไรครับ มีอะไรครับ
Ah, it's nothing.
Nothing nothing เลย ไอ้นี่มันน่าจะ
What was that?
damage อ๋อ มี damage บอกด้วย
It's nothing.
ก็ขวานน่าจะแรงสุด อันนี้แหละ มันตลกดี ไปเด็กบี้ ว้าว มันบอกให้ไปกินข้าวครับ กิน ข้าว ตรงนี้ คุยกับ ไม่ เราไม่รวยขนาดนั้น เรากินแค่นี้พอ
Hello.
ฮัลโหล โอเค ทำไมต่อ หยิบหมวก แล้วกูจะไปจากไหนวะ ชั้นล่างสุดเลย เด็กดี ต้องลงบันไดเหรอ อ๋อ ลงลิฟต์ดีกว่า ง่ายดิ มาแล้ว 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 มาชัวร์นะ เด็กดี ลงล่างครับ นี่ ดี นี่แหละตี ดึงดึง ดึงดึง เดินเลี้ยวซ้ายไป ห้องนี้หรือเปล่าวะ เอาเดินผิดทางเอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงเป็นใคร เฮ้ยเดี๋ยว อะไร อะไรโอ้โห มันคือใครวะ เมื่อกี้มันคือใครทำไมสู้ไม่ได้ แน่กูเห็นนะ นั่นแน่ เอ้ยอยา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  ทำไมกล้องส่องไม่เป็นไรวะ โอ้ยอย่าปิดดิ ไอ้อ๋อ ถ้ากูมีปืนนะมันล่วงแน่ ยังย่องยังย่อง มันไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเรา มึงเห็นกูแล้ว มึงเห็นกูแล้ว กระเด็นไหมล่ะ ใส่ได้ไหม ใช้อะไรปีน4 ดาวเลยโอ้2009น่าใช้ นี่เลยตีบ้าง ไป โอเคถึงละ เอาไปเลย เอาไปเลย
Do you have it?
ให้เปลี่ยนชุด โอ้โหอีกแล้วบิ๊กบี อ๋อเจอล็อกเกอร์ เปลี่ยน โอเค เสื้อผ้าเราก็ ไปบิ๊กบี นี่ใช่ไหมรูปขโมยรูป โอเค
Where's my treasure? Apply yourself, dear boy.
มายืนอะไรกันยืนทำ quest
Time is money. No problems for you again.
เอารูป ไป quest ต่อไป Bank Manager เด็กซีใช่ไหม เจอแล้วแบงค์ คุยหน่อยครับ
Who are you? You're not supposed to be in here. I'm calling security.
Get code from the bank manager ชิปหายแล้ว get code แล้วกูจะ โอ้โห กูรู้แล้วต้อง get code ยังไง get code อย่างนี้ใช่ไหม นี่คือการ get code แล้วก็ pick up the holy grail หยิบ แล้วอยู่ไหนวะ แก้วอะไร ใช่ปะวะ ให้กูเข้าไหมเนี่ย เอาได้ง่ายๆเนาะ เนียนเลย โอเค เราได้ของมาแล้ว มา เอาไปเลย
Finally, my greatest treasure.
แล้วไงต่อ Take to the bell อะไรวะ bell boy bell boy โอเค bell boy
Hey, buddy, I got an
Take to the ambassador โอ้ยใครวะเนี่ย
Enter.
นอนแม่ง
Ah, you're the body.
โอเค ทำอะไรต่อ เปลี่ยนชุดแล้วก็
Acceptable. It is time. Come with me.
Come with me เอาเลย มึงนำดิ นำดิครับ อ้าว บอก come with me ก็นำดิ เดี๋ยวให้กูเข็น โอ้ตายห่า ตายห่าแล้วให้กูเข็น วิ่งแล้ว โอ้ ไปไปเร็วๆ โอ้ โอ้โห ลิฟต์เปิดเองด้วย ผีสิงไหมเนี่ย มันนี่โหดจริงๆ ไปไหนครับ ยังไม่ได้กดเลยนะ ไปไหนวะ ไปไหนมึงบอกกูหน่อยดิ เออ ดี มึงบอกให้ป้องกันว่ะ กูตายแน่เลย กูมีปืนนะเอาดิ เฮ้ยเฮ้ย มากู ยิงนะจริง
Stay here and guard the door.
มึงบอกให้รอตรงนี้ อ้าว
We go now to the captain's office.
อะไรวะ พาไปออฟฟิศ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ยิงแม่ง กูบอกแล้วกูยิงนะ กระสุนมีกี่นัดก็7 นัด แม่งคิดจะมาก็มา กูยังไม่เตรียมพร้อมเลย ไอ้นี่มันก็ ให้กูเข็นจ้าง อย่านะ มาตรงกล้องสู้ไม่ได้นะเว้ย โอเคไปต่อ ป้องกันอีกแล้ว ป้องกันอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา เอา ไอ้เหี้ย